สวัสดีนะครับผม <laughs> นะ อยู่ ที่ร้าน ทวีชัยนะครับ เจริญยนต์ โอ้เบอร์โทรขาดไปแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาบอกเบอร์โทรใหม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
<laughs> บอกเบอร์โทรหน่อยป้ายขาดไปแล้ว
ปลายขาดไปแล้วลมมันแรงนะครับ
อ๋อเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
เก้าสามสี่หนึ่ง
เก้าสามสี่หนึ่ง
ครับผม
โอเคเฮียทวีชัยนะ วันนี้เห็นบอกว่าของ
มาเปิดหัวด้วยเครื่องสวยๆเลยป่ะ
<laughs>
อ่า ตัวนี้จะเป็น ยันมาร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับของอินโดประกอบนอกนะครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยเครื่องสี่เดือนนะครับ
อินโด อ
ตัวนี้อยู่ที่
ื ม
สามหมื่นสามพัน นะครับ
สามหมื่นสามร้อยยี่
ราคาครับราคาลดหย่อนได้นะครับถ้าติดตามมาในช่องรถไถ
เหรอ
คนโคกรถไถทองคำนะครับ
ประกันเหลือเนี่ย
ประกันเหลือครับเหลือครับ
อืมเพราะว่าเขา
ครับผมตัวนี้เครื่องสวยนะครับ
รับประกันเนาะเขาบอก สวยแน่นอนแหละใหม่กิฟเลยนะครับนี่น็อต
ครับ อย่างใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แซด ที ร้อยยี่สิบนะครับ
อืมตัวนี้
ตัวนี้เครื่องใหม่นะครับ
ตัวถังพลาสติกยังไม่พัด
ถังพลาสติกเครื่องใหม่นะครับไม่ใช่ไดเรกนะครับ
ครับ เป็นอ๋อธรรมดา
ธรรมดาครับร้อยยี่สิบธรรมดานะครับแต่เป็น
ธรรมดานี่แต่ว่ามันไอ้น็อตน็อตนี่มันอันนั้นเนาะ
ครับผม ใช่ครับมัน
หัวฉีดมันมันไม่เหมือนตะกูดีทีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เหมือนครับ
เออ มันเหมือนกับเจ้าโลกอะไรไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้กำลังมันจะดีกว่าพวก
อืมแต่ว่าแต่ว่าไม่หอบ
อี ที เยอะนะครับ ไม่หอบครับ
ไว้สายตึงน้ำ
ตัวนี้เครื่องสวยๆนะครับ
อันนี้เท่าไหร่พี่เนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นสามพันนะครับ
สามหมื่นสามเท่ากันเลย
ครับถ้าราคาเท่ากันเลยครับผมในเครื่องส้วยๆนะครับ
โอ ครับ
นี่จะเป็นในด้าน เจ้าโลกแปดห้านะครับ
เจ้าโลกแปดห้า
ตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ
อืม
เดิมๆนะครับตัวนี้จะเป็นเจ้าโลกร้อยห้า
ครับ
แอล เอ็ม นะครับสภาพสวยๆนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ในสองหมื่นสองพันนะครับราคาลดหย่อนกันได้
สองหมื่นสอง
ครับผม นี่ก็ร้อยห้า แอล เอ็ม นะครับ
วายไม่มีเหรอพี่
วายมีอยู่หน้าบ้านครับ
อ
ตัวหืนึ่งนะครับมีหลายตัว
ม สวยสวย แต่ไปดูข้างหน้าดีกว่า ผมชอบข้างหน้ามาก ยางยางนี่แยกไหมพี่เนี่ย
แยกขายหมดแล้วครับคู่ละสองพันห้ายางเปอร์เซ็นต์นะครับ
ละ
คู่ละสองพันห้ายางเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่ของปืนใหญ่ด้วย
อ่ายางยางเปอร์เซ็นต์นะครับ
สองพันห้า
คู่ละสองพันจัดไปเลยนี่ใหม่ๆเนี่ย
สองพันบาท
ครับ
โอ้
ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ
คุ้มนะครับนี่ยางดูดอก โอ้ยังเหลือเต็มๆเลยนะครับผมมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับสองพัน
คู่ละสองพัน ครับเครื่องก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วเลยครับ
คู่ละสองพันนะครับ มีเครื่องประมาณยี่สิบกว่า
ประมาณ
<laughs> อ่าเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้าน เอาเด็กมาฟังสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยลูกพี่
ได้ได้ได้
สักคน
เดี๋ยวนะปิด
<laughs> ผม ผมเป็นคนชอบที่ว่าฟังเสียงนะครับ
อ่า หมุนยันมาร้อยยี่มาลูก
เดี๋ยวจะติดให้ฟังหมดทั้งห้าตัวเลยนะครับ
ตัวนี้จะเป็นวาย
อ่าตัวแรก
ตัวนี้จะเป็นวายกองทองร้อยห้านะครับมือหมุนหน้าเครื่องเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นห้าพันนะครับ
อืม สองหมื่นห้า
ครับผม
ร้อยห้า วาย เอ็ม กองทอง
ครับผม ราคาก็ลดหย่อนได้นะครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
ค่าต่อรองได้ทุก
โค้งอะพี่สวยมาก
โครงตัวนี้หมื่นหกห้าร้อยนะครับสยามคูโบต้า
หมื่นหกห้าร้อย สยามนะครับ อ่า
สยามคูโบต้าตัวนี้
หมื่นหกห้าร้อย
เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งตัวเรียบนะครับ
ครับ ไม่นูน
ไม่นูนตัวนู้นจะเป็นตัวนูนนะครับ
อืมโอสยามมีสองตัว
ครับผม
มีลุงเพชรอีก
อ่า
อ่ะใครจะเป็นพระเอก <laughs> ลูกชายเป็นพระเอก
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ให้พี่ตัดก่อนแล้วกันอ่า
สองหมื่นห้านะครับผม
ความเสียงนะครับ
พอบอกว่ามีร้อยยี่ ดี ไอ ด้วยนะครับ โอ้ย มันนิ่มอยู่แล้ว
เก็บเลยนะครับนิ่มๆนะครับ ฟันไม่ขาวนะครับ
อืม ไอ้
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยยี่
นิ่มอยู่แล้วอ่ะร้อยยี่
ร้อยยี่สภาพสวยนะครับ
สวยมากตัวนี้
พี่ตัดสภาพสวยนี่มือหมุนนี่ลูกมือหมุนนี่
โค้งนะพี่โค้งกานก
มือหมุนนี่
โค้งกานก
ตามนกเคเคสิบเอ็ดครับ
เค เคสิบเอ็ด
ครับผม
เอ็น ที สิบเอ็ด เป็นรถยำนา เอ้ยท่อช่างไหนเนี่ย
อ่า ภาพสวยนะครับลองเล่นก็ได้
สวยสวยมาก ให้ท่อพี่เก่งมาเลยเหรอ
ได้เลย
อ่า
เครื่องสวยๆเลยครับ
ครับ อ่า ตอนนี้ค่าตัวเท่าไหร่พี่เนี่ย
ตัวนี้ค่าตัวอยู่เฉพาะเครื่องอย่างเดียวหรือทั้งชุดครับเดี๋ยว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 พี่จะบอกตอนเครื่องอย่างเดียวตอนนี้อยู่ที่สามหมื่นสองครับ
เอาเครื่องอย่างเดียวไปเลย สามหมื่นสองอ่า
ใช่ครับ
แล้วแล้วโครง
เครื่องไม่ได้เปิดได้รื้อนะครับโครงก็
ครับ
หมื่นแปด
ของหมื่นแปด
ครับพร้อมล้อโย่งนะครับพร้อมล้อโย่งนะครับ
พร้อมล้อโยงพร้อมบำโคน
ครับพร้อมมาโคนพร้อม
เอาไปลงย่ำนาได้เลย
ครับ
เคสิบเอ็ดตัวนี้ย่ำนาเกียร์หนึ่งวะ ไม่แน่ใจ
น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์หนึ่งครับผมเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งยำเทือก
อืม เป็น เกียร์หนึ่งไวแต่ว่าโค้งใหญ่
ครับโครงใหญ่
เกียร์สองไวเนาะตัวนี้
อ๋อแค่ทีร้อยห้าหน่อยลูกมาจับพลิกมา
อ่าสัตที
แค่ทีร้อยห้าห้ามือหมุนโควต้านี่ลูก
ตอนนี้
อ่า
เครื่องเครื่องเดิมอะพี่
เดิมๆครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อเลยครับ
อ่า
คลิปเลยนะครับเครื่อง
ครับ
ครับสวยๆนะครับตัวนี้ที่สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามแซดทีร้อยห้าห้านะครับ
ครับ อ่า โอเคสามหมื่นสาม พอใช้ได้ ลองเข้ามาดูครับ สวยอยู่
ครับ
โค้งโค้งอย่างนี้แล้วพี่เนี่ยลุงเพชร
โครงนี่ก็ตัวละหมื่นครับผมลุงเพชรตัวใหม่เบ้าล็อกล้อนะครับตอนนี้โครงทำสีออกไม่ทันเลยนะครับ
ตัวละหมื่น อืม ลูกน้องไม่เร่งเลยอ่ะ
เร่งเข้าโหไม่ทัน
<laughs> ลุงเพชรฮิตมากนะครับแถวนครสวรรค์
ครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นสยามคูปต้า สยามคูปต้าตัวนูน
อ่าอ่าตัวนูนเท่าไหร่พี่
ครับตัวนี้จะเป็นตัวนูน นะครับพร้อมล้อยางใหม่นะครับกระทะใหม่ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นพันนะครับ
อืม อืม สองหมื่นพันให้ยางใหม่
ครับกระทะยางใหม่กระทะใหม่เลยนะครับ
มีมีรับประกันไหมพี่
มีรับประกันให้ครับผม
กี่วันครับ
ตัวนี้เอาไปเลยหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเต็ม
เต็มเลยครับ
โอเคถ้าเกิดว่า
มีปัญหาอะไรลากมาหาได้เลยนะครับ
ท่านใดซื้อไปแล้วก็รีบเอาไปลงงานเลยเนาะ แต่ไปซื้อจอดไว้เฉยๆหนึ่งเดือนก็ประกันขาดนะ
<laughs> เออขาดพี่ขาด
ขาดดีเนาะ <laughs> ต้องขาดอยู่แล้วนะครับ
ขาดเนาะ
ซื้อไว้จอดไว้หนึ่งเดือนไม่ได้นะครับเออแต่ก็ต้องอาจจะต้องลองเลยนะครับผม
ครับผม
อย
อยอยุธยาตัวนี้พร้อมล้อยางใหม่หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
คือให้ล้อใหม่แบบนี้เหรอ
ถ้าเนี่ยเป็นเป็นเป็นล้อยางเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยครับคู่
อ๋อให้ล้อยางเปอร์เซ็นต์
ครับคู่ของมันไป
อ่าหนึ่งหมื่นบาท โอเค ของวันไหนจะมีของมาลงอีกพี่
น่าจะเป็นอีกสักสามวันเลยครับ
อ๋ออีกสักสามวัน
ตอนนี้กำลังจัดจัดของ
เดี๋ยวลองลองโทรมาสอบถามก่อนเนาะเผื่อว่าจะมีรุ่นไหนเข้ามานะครับ
ครับครับ ครับผม
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
จากตัว อี ที เก้าห้าร้อยสิบแปดศูนย์จะมีหมดครับ
อืม ถ้าอย่างโค้งพวกนี้ละพี่นะ
ทีมงาน โคมพวกนี้ตัวละห้าพันทุกตัวครับเลือกได้เลยนะครับตัวละห้าพัน
ห้าพัน มาเลือกเอาเลย
เลือกเอาได้เลยนะครับ
มีช้างเหล็ก
จะเอาล้อเหล็กหรือล้อยางก็ว่ากันไป
อืม
นะครับล้อเหล็ก
<laughs>
ไม่จะแบบ
นี่นะครับโค้ง บางหูบางตาแล้วนะครับ เมื่อก่อนที่ผมเคยมาเนี่ย
โอ้โหมันอยู่ฝั่งนู้นเนอะอัดไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ฮะ
อัดไปอยู่ฝั่งนี้
โอ้มาอยู่ฝั่งนี้
อ่าเห็นป่ะ
ตรงนี้จะ อ๋อ นี่เหรอ
ได้
แต่ว่าอันที่ทำสีบิวใหม่ไม่มีเลย
วิวใหม่หมดเลยตอนนี้เอาออกไม่ทันครับทำไม่ทันช่างทำไม่ทัน
ออกไม่ทัน ผมทำไม่ทันนะครับ
ครับผม
ก็ซื้อไปทำสีเองเนาะ
<laughs> เนี่ยตัวละห้าพันไปจัดได้เลยครับ
<laughs> ครับ ตัวละห้าพันห้าพันนะครับ
ไหนน้ำนะครับ
นี่นะครับผม กระทิงแดงไม่มีเลยเนาะพี่
หมดเลยครับหมดเลย
กระทิงแดงคนถามหาตลอดเลยครับ
ครับผมไว้จัดนะครับจัดโปรโมชั่นสามหมื่น
โอ้อีแตน ลืมลืม
อ่าสามหมื่น
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้สี่เกียร์ครับสีสวยกระบะสวยนะครับยาวหกศอก เอาเครื่องมาใส่ไปได้เลย
เครื่องใส่ไปได้เลย ไดสตาร์ทไม่มี
แต่ตามไม่มีครับผม
อืม มาดูเช็ดสีก่อน สีหน้าหน้าสี สวยครับ ไม่มีโซโล่
ครับไม่มีสโลกระบะสวย
อืม
นะครับ
โอ้กระบะสวยครับพื้นไม้ นี่นะครับ ดูแหลกพวงมาลัย อ๋อใช้ได้
สวยแน่นดีครับ
ใช้ได้อยู่นะครับ
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาท
ครับผม
ทุนท่วน
เอาเครื่องมาใส่ก็ไปได้เลย
อืมขับเครื่องใส่กลับบ้านได้เลย มาจากเชียงใหม่ขึ้นเขาไหวไหมพี่
<laughs>
<laughs> แล้วเบรกไหมอีก <laughs> ยุ่งเลย โอ้ โอเค น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวรอของมาลงเยอะๆ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโค้งโค้งซารี่
อ่า
อ่าอ่าถ่ายดูให้หมดทุกซอกทุกมุม
ครับ ตรีตัวเก้าพันนะครับ
เก้าพันบาท
ครับผมก็เลิกต่อใหม่นะครับ
เป็นของใหม่เลยเนาะ
ใช่ครับดุมใหม่เข้าใหม่นะครับ
ดุมใหม่เพลาใหม่ เอาพื้นอะไรมาใส่ก็ได้เลย ขับได้เลย
ตัวละเก้าพันนะครับ
เก้าพันบาทนะครับผม
ลูกปืนแปดตับข้างละสี่นะครับ
ลูกปืนข้างละสี่ ขี่เขาใหญ่นะครับ โอ้ให้น็อตยังดีเลยอะ น็อตเปเปอร์ยังดีเลย
ครับ เนี่ยโครงก็ยังเหลืออีกเห็นอย่างนี้ยังเหลืออีกเกือบสองร้อยแล้วเนี่ย
<laughs> ไหนนี่เหรอเฉพาะตรงนี้เหรอ
เนี่ย ครับมันยัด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 กันอยู่เห็นป่ะ
อ๋อมันกองกองก็อยู่อ่ะก็แถวละสิบ
มันซ้อน มันซ้อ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 นกันอยู่นะครับ
สองสี่หกแปดอืม
เกือบร้อยกว่าแหละ <laughs> ร้อยกว่า
ครับครับร้อยกว่า
ครับ
มองดูอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเยอะเนาะมันซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่
มันมันซ้อนกันอยู่
ครับ
ครับ ก็
โอเค
ติดตามมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
ครับผม โอเคครับผม ฝากเบอร์โทรอีกสักรอบพี่
เบอร์โทร อ่าเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์สาม
อ่า เจ็ดศูนย์สาม
เก้าสามสี่หนึ่ง
เก้าสามสี่หนึ่งพิพิกัดตรงนี้อยู่ที่อ่า
ครับผม อำเภอไทรงามนะครับตรงไฟแดงเลยครับไฟแดง
ไทรงามครับ ตรงไฟแดงเนาะนี่เนาะ
อ่าไฟแดงครับไฟแดงไทรงามเลยครับผม
นี่นะอืม ไฟแดงไฟงามนะครับ
ครับผม
อ่า เส้นที่จะไปทางนี้ก็พิจิตรเนาะนี่นี่จะป้าย
ได้พิจิตรครับพิจิตรครับ
พิษณุโลกพิจิตรนะพิจิตรอีกห้าสิบสี่โลนะครับผมอ่าก็โทรมาสอบถามได้นะครับว่าต้องการรุ่นไหนเพิ่มเติมนะครับโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ